เชี่ยวไปเชี่ยวมาเราติดนั่งมันเลยเนาะ
เฮ้ย
มีการติดก้นมาด้วยครับดูสิครับ
เฮ้ย โอ้ด่ะ
เชี่ยวไปเชี่ยวมาตูดมาได้เลย ตายเลยเราติดไปเลยนะ
โอ้ยอย่าเอ้ย
ดูตาที่สองครับรออยู่
นี่ครับปลาหมึก มันยัดเราเราไล่อย่างซี่นะต้าวะ
ข้างล่างก็มีลุ้นอีก ล้วนๆหมึกหอมล้วนๆ อุ้ย
โอ้ยอย่าตกใจครับอย่าตกใจ
โดนเต็มหน้าออกไม่ตกใจได้ไง
อย่าตกใจครับ เป็นแถวครับเป็นแถว โอ้ยเป็นแถวครับ ยิงกล้องเลยครับโอ้ย
อุ้ย
นี่ครับ อย่าตกใจครับอย่าตกใจ
เต็มแล้วเต็มหน้ากล้องแล้ว
ไม่ไม่ตกใจครับได้ก่อนด้วยได้ก่อน
ได้ไหมเส้นมันเดียว
นี่ครับ
อุ้ย
โอ้ยอย่าตกใจครับอย่าตกใจ
รู้สึกจะไม่ปลอดภัยซะแล้วตรงนี้
อย่าตกใจอย่างเดียวนี่
หอมครับหมึกหอม มีลุ้นอีกครับ มีลุ้นอีกมีลุ้นอีก อ่า
ตัวสวยครับตัวสวย
มีต่อเนื่องมีต่อเนื่อง
โอ้ยอย่าตกใจครับอย่าตกใจ
มีมาต่อเนื่อง ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ยิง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 
ซุ่มน้ำหน้า <laughs> ยิงได้เลยจังหวะ ยังไม่เห็นตัวเป็นโลทีครับ ตัวเป็นโลยังไม่เจอครับ
โอ้ตอบตอบตอบ น้ำสามหกครับอยู่ระดับนี้
ระดับน้ำสามสิบหกเมตร ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ
คนเลยลานครับ ดูหน้าคนสาวหน่อยครับดูหน้าคนสาว
หันหน้ามาสิ คนสาวหันหน้ามาสิ
เรามาดูกันนะครับข้างล่างจะเป็นตัวอะไรครับ
เอาเหรอครับ
ใช่แล้ว
แล้วคุณวางตัวอะไรครับ
ตัวอะไรไม่รู้ครับตัวยาวๆครับ
เอาตัวยาวๆไปดูสิ มันคืออะไร เห็นหรือยังครับเห็นหรือยัง
ตัวยาวๆครับผม
นั่นไง
นั่นไง ตัวอะไรครับโอ้โหเอาเห็นเห็นชัดๆหน่อย
สวยงาม เออทำไปทำไป
นี่ไงครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แหม
โอ้ย รู้สึกว่าด้านล่างก็จะมีลุ้นอยู่นะ เงียบเหรอ
เงียบเงียบ
จังหวะนี้เงียบอยู่ครับ
ขอน้อยเลยตัวลูก
เห็นเห็นมาอีกแล้วครับ มาให้ลุ้นกันอีกแล้ว นั่นไง สวยงามครับจับสองหนวดด้วย จับสองหนวดปลอดภัยแน่นอน
โอ้ยกลอยกลอ
โอ้ย การยกล้อด้วยครับ
โอ้โห
โอ
ไม่
้
เห็นไหมครับผม
เห็นแล้ว
เห็นหรือเปล่า
อ่า จัดไปจัดไป จะมีแถมท้ายหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว โอ้นี่ชายฝั่งอยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นชายฝั่งเลยครับ
เราต้องวิ่งอีกห้าชั่วโมงครับ มาจะถึงฝั่ง
มองเห็นแต่ขอบน้ำทะเล อันสุดลูกหูลูกตา โอเค
ดูมุดดูมุดเปลี่ยนที่ดูมุด
ถือว่ารอบนี้ได้ สามกิโลได้ไหม
ช่างก่อนครับ สี่โลได้
โอ้สี่โลได้ครับรอบนี้ โลละสองร้อยกว่า
ได้แล้ว
เอาไปก่อน เดี๋ยวเราจะวางกันอีกรอบครับ
ไม่ครับล่องแล้วครับ
อ้าว
ล่องแล้ว
ไต ไตบอกว่ากลับแล้วครับ
ของไม่มีน้ำแข็ง
ดูหน้าไตครับดูหน้าไต อ่าฮ่าเป็นไงครับหล่อเหี้ยมเข้ม <laughs> เครื่องมือครับเครื่องมือ ตัวนี้ตัวซาวอ๋อไม่ใช่สิครับดาว ตัวนี้ซาว ตัวนี้ดาว
ดักเดอร์ไซเปอร์
<laughs>
เพื่อเขาเขากินได้ไหม
ไป
ขอฝากคลิปไว้แค่นี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจากช่องยูทูบเบอร์ของอดิศักดิ์รามแก้วครับ ขอบคุณมากๆครับ
ได้ได้สิบโลก็ได้เออ
สวัสดีครับ